ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับ อัปสรสวรรค์นะครับ ต้นบอนสีที่ได้รับความนิยมตลอดกาลนะครับต้นนี้เป็นบอนสีที่มีความพิเศษนะครับตรงที่ เป็นบอนสีใบ ใบป้ายนะครับหรือว่าใบด่างนี่นะครับ ใบป้ายนะครับก็จะมีพื้นนี่นะครับ พื้นสีขาวนะครับแล้วป้ายด้วยสีแดงนี่นะครับ ก็เรียกว่าบอนสีใบป้ายนะครับ ดูไปที่พื้นใบนะครับ พื้นใบมีเม็ด สีขาวกระจายทั่วใบนะครับ ขาวกว่าพื้นใบนะครับ ซึ่ง พื้นใบจะออกสี เขียวอมชมพูนะครับ กระดกสีขาวนะครับ ตรงส่วนที่ เป็นป้ายสีแดงนี่นะครับ มีเม็ดข้างในเหมือนกันนะครับเป็นสีชมพูนะครับ ต้นนี้ก็มีประมาณ เจ็ดใบนะครับเป็นบอนสีที่ใบดกอีก ต้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ วางหูนะครับ วางหู ติดกันนะครับ วางหูติดกันนะครับ ก้านใบสีเขียวอ่อนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดนะครับสนใจก็หามาเลี้ยงมาปลูกกันได้นะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ราคาหลักร้อยนะครับ จนถึง หลักพันต้นๆนะครับ แล้วแต่สวนแล้วแต่ ความเล็กความใหญ่ นะครับ ของแต่ละต้นนะครับ ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับบอนสี ก็อย่าลืมนะครับ ผมจะมีเอ่อ บอนสีนะครับมาแนะนำกัน ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด ไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ